ดาวพุธนะคะย้ายวันที่ สิบ มิถุนายนนะคะสำหรับชาวธนูและชาวมิถุนจะเข้าสู่ภพเรือนใดนะคะส่งผลอย่างไรในช่วงดังกล่าวเนื่องจากดาวพุธจะมีมาตรฐานเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ เรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีนะคะสำหรับชาวธนูรับฟังได้เลยนะคะและชาวมิถุนรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ ห้าจุดสองสอง เป็นต้นไปนะคะท่านใดสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับชาวธนูนะคะดาวพุธขยับออกจากภพเรือนอรินะซึ่งถือว่า จะมีบรรยากาศดีขึ้นนะคะโดยดาวพุธจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะคะเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่กรณีนะหรือเชิงเพศตรงข้ามนะคะก็ถือว่าออกจากภพเรือนปัญหาอุปสรรคนะเดินหน้าเข้าสู่การเล็งลัคนานะคะดาวพุธช่วงนี้เป็นเกษตรนะดังนั้นถือว่าเรื่องงานการนะคะจะเข้าสู่จุดที่เสถียรดีขึ้นนะหลังจากผ่านอุปสรรคมานะเรียกว่าจะเข้าสู่จุดทรงตัวนะคะหรือว่า งานในเชิงเรื่องของการพูดการสื่อสารนะคะจะมีความเสถียรมั่นคงอยู่ในช่วง สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายนนะคะอาจเป็นจังหวะที่มีการติดต่อประสานงานมีความคืบหน้าขึ้นนะจากเดิมที่ล่าช้ารอคอยนะคะหรือว่าคลุมเครือในเชิงการงานการติดต่อก็ถือว่าบรรยากาศในเชิงเรื่อง การมีปฏิสัมพันธ์ในเชิงการงานการค้าจะเข้าสู่จุดดีขึ้นนะคะ ดาวพุธจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะดังนั้นเมื่อมีความเป็นเกษตรนะคะจะเป็นช่วงที่หยิบจับการงานในเชิงการสื่อสารได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นการพูดอ่านเขียนนะคะการประสานงานวิ่งเต้นนะหรือช่วงนี้มีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการวิ่งเต้นเอกสารยื่นเรื่องต่างๆนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะจะเป็นราชาโชคในช่วงวันที่สิบห้านะเรียกว่าในช่วงคาบเกี่ยวกันนี้นะคะดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะส่งเสริมกันในเชิงโชคลาภในเชิงติดต่อทางไกลต่างประเทศนะคะเรื่องความก้าวหน้านะในเชิงผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การสนับสนุนนะอาจเป็นจังหวะที่ได้พบเจอคนเกื้อหนุนนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะได้ติดต่องานกับหน่วยงานองค์กรที่น่าเชื่อถือนะหรือช่วงนี้นะคะไปเกี่ยวข้องคนมียศศักดิ์ตำแหน่งก็ได้นะส่งผลดีในเชิงคบหาสมาคมหรือเกื้อหนุนทางการงานนะคะ ดาวศุกร์นะคะก็จะไปอยู่ในภพเรือนนี้ด้วยนะในช่วงนี้ถือว่าจะมีดาวไปรวมกันอยู่ในภพปัตตนิคือฝั่งตรงข้ามนะคะเล็งตัวตนส่งผลในเชิงเมื่อเขามาอยู่ร่วมกันนะคะ ก็เกิดในเชิงดึงดูดของดวงดาวเป็นความมีเสน่ห์ขึ้นมาช่วงนี้ดึงดูดเรื่องเพศตรงข้ามนะคะไม่ว่าจะเป็นการคบหาผลประโยชน์นะหรือแม้แต่เรื่องของการมีคนชื่นชอบผลงานอัธยาศัยไมตรีนะคะอาจมีจังหวะเรื่องของการมีความสัมพันธ์ใหม่ๆได้นะเนื่องจากช่วงนี้ดาวอังคารนะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็คือการริเริ่มสิ่งใหม่ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะหรือแม้แต่เรื่องการพบรักการคบหาสมาคมกับสังคมแวดวงใหม่ๆก็เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะคะเป็นจังหวะที่ชาวธนูก็มีจุดที่ สดชื่นนะในเชิงการคบหาได้ไม่ว่าจะเป็นคบหาใหม่ๆในเชิงความรักนะคะหรือว่าเข้าสู่สังคมคนต่างวัยหรือมีโปรเจกต์โครงการหรือความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะเป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและอรินะช่วงนี้ก็จะเล็งตัวตนนะคะถือว่าก่อเกิดเสน่ห์ส่วนหนึ่งแล้วก็มีความเป็นพินทุบาทส่วนหนึ่งนะคะ การคบหาช่วงนี้หรือว่าคนที่มาชื่นชมชื่นชอบบางทีก็นำพาเรื่องภารกิจมาให้นะไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพาปรึกษาหารือนะคะเป็นช่วงที่คนชอบมาพึ่งพาอาศัยบางทีก็ขอหยิบยืมการเงินนะคะหรือมีภาระพ่วงมาในเรื่องของการคบหาในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวที่โดดเด่นอีกดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารเป็นเกษตรด้วยนะคะช่วงนี้มีเหตุให้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่อง ลูกๆหลานๆเด็กๆบริวารได้นอกจากนี้หมายถึงการลงทุนเสี่ยงดวงนะคะเรื่องของการต่อยอดทางการค้า การลงทุนนะก็จะมีบ่อยด้วยเนื่องจากดาวอังคารก็มีความเสถียรเหมือนกันนะคะดาวอังคารจะเป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะและวินาศนะเป็นเหตุให้ช่วงนี้นะคะมีความรั่วไหลทางการเงินจากภาระเลี้ยงดูส่งเสียได้อย่างไรก็ดีลาภผลช่วงนี้มักมีมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะมีลาภผล อยู่บ่อยได้นะจากเรื่องของการลงทุนหรือว่าลาภผลแบบเก็บเล็กผสมน้อยนะคะมีโชคดวงอย่างเรื่องของการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะหรือโชคดีโชคเฮงมักเข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัว อะไรที่หวังที่ตั้งใจมีเหตุเลทเลื่อนได้นะแต่สิ่งที่เข้ามาบางทีเราไม่ได้นึกคิดไว้นะคะสำหรับชาวธนูช่วงนี้นะคะดาวพฤหัสโคจรรวดเร็วในภพเรือนอรินะซึ่งก็ส่งผล เป็นหลักกับดวงชะตาเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะดาวพฤหัสโคจรในภพเรือนแบกรับนะเรื่องปัญหาอุปสรรคหรือว่าช่วงนี้นะคะก็จะมีเหตุให้ทำสิ่งใดมักจะต้องซับซ้อนมากขึ้นยากมากขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องคู่กรณีนะคะเรื่องภารกิจหรือว่าสิ่งที่ต้องแบกรับอันเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของเพศตรงข้ามได้บางทีก็เป็นคู่ครองนะคะหรือว่าเรื่องของการทำนิติกรรมสัญญาใดๆต้องระมัดระวังในเชิงคู่กรณีนะไม่ว่าจะเป็นการว่าจ้างนะการติดต่อซื้อขายใดๆนะถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระแวดระวังด้วยนะคะสำหรับดาวพุธนะคะเป็นดาวสำคัญของชาวธนูเนื่องจากเป็นเรื่องงานนะจะมีการย้ายอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลัง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะเป็นจุดบ่งบอกเรื่องความเปลี่ยนแปลงการจบลงเริ่มใหม่ของบางอย่างนะคะสามารถติดตามรับฟังทิศทางดาวพุธกันได้อีกนะในคลิปหน้าแล้วพบกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ ชาวมิถุนนะคะดาวพุธจะย้ายวันที่สิบมิถุนายนนะคะดาวพุธจะเป็นดาวประจำตัวและดาวพันธุของชาวมิถุนนะคะ ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีก็คือความแข็งแรงเสถียรสม่ำเสมอนะคะโดยช่วงนี้นะคะชาวมิถุนถือว่าจะก่อเกิดดาวที่ไปทับลัคนาหลายดวงนะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบนะคะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องพันธุมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนญาติพี่น้องนะหรือช่วงนี้นะคะโดดเด่นกับงานในเชิงสถานที่อสังหาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ยานพาหนะได้อาจหมายถึงแวดวงเหล่านี้นะหรือคุณใช้เรื่องบ้านรถในเชิงทำมากินบ่อยขึ้นนะคะ ดาวพุธมีกำลังดีนะก็ส่งผลในเชิงเรื่องของปฏิภาณไหวพริบนะคะสุขภาพชาวมิถุนด้วยนะใครเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้นะคะหลังวันที่สิบไปดาวตัวตนถือว่าแข็งแรงนะคะเสถียรดีขึ้นนะเรื่องความจำก็กลับมาดีความมึนงงหลงลืมก็ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ดาวอังคารก็เป็นเกษตรส่งผลเรี่ยวแรงก็จะกลับมาดีขึ้นนะใครมีปัญหาหลายสิ่งในเชิงสุขภาพนะคะก็ถือว่าดาวพุธมาเป็นเกษตราธิบดีส่งผลดีกับเรื่องเหล่านี้ สำหรับดาวจะไปรวมกันอยู่ที่ตัวตนของชาวมิถุนหลายดวงโดยวันที่สิบห้านะคะดาวอาทิตย์จะโคจรตามมาเป็นราชาโชคนะคะส่งผลดีกับเรื่องสังคมนะเรียกว่าความเป็นราชาโชคเกิดขึ้นจากเรื่องเพื่อนสังคมแวดวงพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นการโดดเด่นนะคะในเชิงก้าวหน้าตำแหน่งหน้าที่ขยับขึ้นนะคะเรื่องของการได้รับเกียรตินะประกวดแข่งขันหรือคัดเลือกนะช่วงนี้มีโอกาสได้นะคะนอกจากนี้เรื่องของการได้รับเกียรติทางสังคมในการเชิญเข้าไปร่วมงานที่เป็นเกียรติเป็นประธานต่างๆนะหรือว่ามีเหตุนะคะให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนมียศศักดิ์ตำแหน่งนะคะคนที่น่าเชื่อถือหน่วยงานองค์กรที่มีขนาดใหญ่ส่งผลในเชิงการงานการค้าได้ ก็เกิดการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายนะคะคล่องตัวดีขึ้นการจัดแจงการในเชิงข้อมูลข่าวสารนะหากต้องวิ่งเต้นเรื่องเอกสารต่างๆนะก่อเกิดความรวดเร็วดีขึ้นนะคะนอกจากนี้การงานที่ต้องประสานงานเยอะเป็นกลุ่มเป็นทีมนะก็อาจจะก่อเกิดผลดีก็คือมันได้รับความราบรื่นนะคะหรือได้เงินจากเรื่องงานในเชิงเครือข่ายการใช้ทีมงานการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ดาวศุกร์นะคะยังคงอยู่ในการทับลัคนาด้วยก็คือเรื่องของปุตตะและวินาศนะช่วงนี้มีเหตุให้เกี่ยวข้องกับคนต่างวัยนะคะมีการริเริ่มสิ่งใหม่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการงานการทดลองริเริ่มอะไรที่ แปลกใหม่นะคะโดยช่วงนี้ถือว่าจะมีทั้งเรื่องของคนต่างวัยมาเกื้อหนุนในขณะเดียวกันความรั่วไหลนะคะภาระเลี้ยงดูหนี้สินนะก็มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชาวมิถุนได้นะคะอาจหมายถึงคุณได้รับวงเงินเครดิตมาช่วยในเรื่องการหมุนเงินนะนอกจากนี้ก็ส่งผลนะมีหนี้สินหรือว่าใช้จ่ายไปกับเรื่องภาระเลี้ยงดูต้นทุนต่างๆนะมีลักษณะรั่วไหลได้ง่ายด้วยนะคะช่วงนี้นะคะจะมีดาวในเชิงดึงดูดมีความเสน่หาเกิดขึ้นกับตัวตนนะไม่ว่าจะดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะเรื่องของการมีคนชื่นชมอัธยาศัยไมตรีนะหรือมองเห็นผลงานศักยภาพของเราก็ส่งผลดีนะไม่ว่าจะเป็นคบหาสมาคมทางการงานนะคะหรือการคบหาในเชิงความรักก็ได้ช่วงนี้ดวงดาวดึงดูดนะให้มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะคะ สำหรับดาวลาภผลนะคะก็โดดเด่นเหมือนกันนะช่วงนี้ในช่วงที่ดาวทับลัคนาหลายดวงดาวอังคารก็มาเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะเป็นเชิงลาภผลนะช่วงนี้จึงมีลาภผลได้บ่อยนะบางทีมาจากเรื่องงานพิเศษงานที่ไม่คาดคิดนะคะหรือว่าเรื่องงานด่วนงานรีบก็น่าจะมีด้วยนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวการงานโคจรรวดเร็วในภพวินาศนะคะ งานบางอย่างก็คือเข้ามานะเป็นงานด่วนงานแทรกงานรีบนะหรือว่า งานในเชิงเบื้องหลังแก้ไขปัญหาโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะสำหรับดาวอังคารจะเป็นความหมายแฝงในเชิงอริด้วยก็คือยากเหนื่อยภาระอุปสรรคนะคะเมื่อเป็นเกษตรนะสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือมีทั้งโอกาสมีทั้งลาภผลในขณะเดียวกันมันก็เหนื่อยกับเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะบางอย่างเกิดขึ้นมักเป็นปัญหาเฉพาะหน้านะเช่นงานที่ได้รับมามักจะ มีการแก้ไขนะหรือทำอะไรก็ไม่เสร็จในครั้งเดียวก็ส่งผลให้ยืดเยื้อแก้ไขหลายครั้งนะคะหรือว่า อุปสรรคในทางการงานนะมีความสลับซับซ้อนส่งผลให้มันเหนื่อยขึ้นยากขึ้นนะแต่ก็ถือว่าเป็นลาภผลที่เข้ามาด้วยนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะช่วงนี้ถือว่าคำพูดการเจรจาค่อนข้างโดดเด่นนะเนื่องจากจะมีดาวราชาโชคทับตัวนะคะมักจะส่งผลแก้ไขปัญหาในเรื่องการเจรจาการพูดคุยไกล่เกลี่ยต่อรองได้ดีนะรวมไปถึงนะคะโชคลาภอยู่กับตัวตนนะช่วงนี้ยังมีลักษณะ โชคดีโชคเฮงเกิดขึ้นได้ในขณะเดียวกันมันก็จะมีปัญหานะที่มีความสม่ำเสมอการแบกรับที่สม่ำเสมอด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะช่วงนี้ในเชิงการเงินนะมันเป็นความสัมพันธ์กับเรื่องดาวการงานนะคะเมื่อดาวพฤหัสโคจรเร็วในภพวินาศนะคะเงินทองก็ได้มารวดเร็วได้นะแต่โฟกัสไปที่เรื่องการงานความรับผิดชอบหน้าที่นะคะแต่ดวงดาวก็บ่งบอกว่าเงินมันก็หมุนเร็วด้วยนะเช่นมีภาระรายจ่ายเยอะนะคะสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ในเชิงต้นทุนหรือว่าปัจจัยต่างๆก็มีมากด้วยเช่นกัน แต่ช่วงนี้นะคะด้วยดาวแวดล้อมหลายๆอย่างจะส่งผลให้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนนะคะรวมทั้งลาภผลก็มีด้วยนะเนื่องจากดาวลาภผลยังคงเป็นเกษตรนะคะสำหรับดาวพุธนะคะย้ายอีกทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะจะมีทิศทางเป็นอย่างไรก็ติดตามรับฟังอัปเดตกันได้ในคลิปหน้าพบกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ